When you put your hand in my jacket, I'm thinking so irrational. You flew me international now. And we could spend hours reading the signals, but that's so unoriginal. What if we took this back to my house?
อุ้ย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 
Under all these lights, I gotta take a minute, take a minute, take a minute to calm down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready
อ่ะไปไปเล่นน้ำกัน
would you just someone? I just feel like you need to know. I don't wanna feel like we're wasting.
วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ รองมาจากจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร และยังเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันค่ะ ซึ่งการกางเต็นท์ครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ เป็นการกางเต็นท์ที่เอ๋ยและทุกๆคนก็ยังไม่เคยทำมาก่อน อยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราก็มากางเต็นท์ที่กาญกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์นะคะ เราก็ได้มาแวะที่จุดจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนิยมและก็ฮิตฮอตมากนั่นก็คือไร่ย่าแย้มนั่นเองนี่ อันนี้ก็คือมาชดเชยในความแบบเรายังไม่เคยมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ แต่ว่าเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกๆว่าเราอยากจะมา แต่ว่าโดนปิดไปซะก่อนเราก็เลยไม่ได้มา อันนี้ก็มาชดเชยด้วยกันแบบมาดูมาถ่ายรูปมาแบบว่าเอ่อเสพบรรยากาศที่นี่บ้างนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีคนเลยนะคะ ก็เงียบแล้วก็สงบดี เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงน้ำตกกันว่าตอนนี้น้ำตกมันจะมีน้ำหรือเปล่า
คร่าวๆ
ไปเมื่อกี้เดินผ่านน้ำตกมา มันมีน้ำแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะ น่าเล่นมากเลยน้ำตรงนั้นอ่ะ มีปลาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันแบบชัดๆไป น้ำเย็นมาก โอ้น้ำใสมากอ่ะทุกคน
อุ้ยน้ำเย็นมากเลยว่ะ
เออ อ่ะแล้วอย่างนี้ปลามันจะ มีไหลตกไปบ้างปะ
มันชอบว่ายว่ายสวนน้ำ
เหรอ อุ้ยตรงนี้ก็เล่นแบบว่านั่งเล่นแบบ ตรงแอ่งนี้ได้เลยเนี่ย
เออ
เนาะ อุ้ยดี <laughs> เออก็จะได้เห็นวิวแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้วิวมันก็จะแบบท้องฟ้ามันก็จะขมุกขมัวนิดนึง เข้าใจคำว่าขมุกขมัวไหม <laughs> มันก็จะอึมครึมนิดนึงนะคะ เราก็จะแบบ เห็นสีน้ำได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ จริงๆมันต้องเป็นแบบในภาพที่เห็นมาคือมันต้องเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่าโอเคได้แบบบรรยากาศแค่นี้ก็ถือว่าฟินแล้ว
ไปเดินทางกันต่อดีกว่าเรา หิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ที่แบบว่าตอนนี้ เรียกได้ว่าไอ้นี่มากเลย unseen สุดๆ <laughs> Amazing มากๆ จะพูดว่าอะไรดี ก็คือยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็เป็นกางเต็นท์บนแพนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแพพี่โก้กันแล้วทำไมทางมันเป็นอย่างนี้วะก๊อฟ
อ๋อก็เป็นแบบนี้ให้เป็นแบบไหนนะครับ
ไม่เรายังไม่เหมือนแบบไม่เห็นไอ้นี่เลยอ่ะ ไม่เห็นแบบมันเป็นน้ำเลยอ่ะเออ
เป็นน้
อันนี้ก็คือเป็นทางเข้านะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง หลงจีน <laughs> ทุกคนเราเห็นน้ำแล้วค่ะ แต่ทางก็ถือว่าแบบได้อยู่นะทุกคนพอเข้ามามันก็จะเป็นทางแบบดินแดงแบบอุ้ยเมื่อกี้เห็นกระรอก โหความอุดมสมบูรณ์ ทางก็จะเป็นดินแดงแบบนี้นะคะ ก็รถสองขับเคลื่อนสองล้อ รถเก๋งก็น่าจะเข้าได้มันเป็นดินแดงแหละ แต่ว่ามันก็เป็นทางเรียบๆนะคะ ไม่ได้มีเอ่อตะตะปุ่มตะป่ำเยอะสักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็ นิดเดียวจะถึงแล้ว
คุณมาถึงแล้ว
อ้าว location บอกว่าถึงแล้ว แต่ว่าก็คงไม่หลงหรอก มันก็มีอยู่ทางเดียวแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ ถ้าถามคนขับรถว่าเป็นยังไงบ้างขับยากไหม
ไม่ยากหรอกเฉยๆอืม
ว้าว ก็ปกติแหละเนาะ มันก็จะมีแบบโครงเคลงบ้างนิดหน่อย นี่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเอ๋ยเอ่อลงไปติดต่อก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างดูมันจะมีทางลงไปอีก ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็มันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนก็เป็นทางคือมันอาจจะลำบากเรื่องการขนของนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครเอาของอะไรมาก็ ดูแล้วกัน เราก็ต้องขนของลงไป เดี๋ยวตอนนี้เราขนของกันก่อนแล้วกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างไป
You came into my life like a boomerang. Held you for a while, now you're gone again. I love you even more every time you land. So I forget the way it feels after you're gone. Yeah, you keep on coming back like a boomerang. Keep on coming back, then you're gone again.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ลงแพมาแล้วค่ะทุกคนนี่ก็เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือเราจองแพใหญ่มานะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ามันร้อนมาก ก็เดี๋ยวเราให้มันร่มกว่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกางเต็นท์กาง tarp อะไรกันให้มันเรียบร้อยเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
You got me wondering if the rush is worth the waiting.
จบ
As I'm counting every hour that it's taken. Do you wanna heal me just so you can break me? Maybe I don't even wanna know. You came into my life like a boomerang. Held you for a while, now you're gone again. I love you even more every time you land. So I forget the way it feels after you're gone. The first time that I held you for a second, you cut me just enough to feel the edges. But I still feel like we could make it if you let us. And I don't wanna let you hit the ground. You came into my life like a
ตอนนี้เราก็เป่าลูกโป่งตัวไอศครีมของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกัน ซึ่งอยากจะบอกว่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าในกล้องอาจจะเห็นกันแวบๆแล้วหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเอ๋ยพามาเปิดตัวกันอีกที เดี๋ยวจะชวนเขาไปเล่นน้ำกัน ก็ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเล่นน้ำไป ก๊อฟเดี๋ยวเขา เฮ้ยปลากินแล้วเหรอ
กินกินกิน
จริงเหรอ
เอาแล้วได้ปลา
เฮ้ยวันนี้มีของกินแล้ว โอ้โหคนช่วย เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันยาวขนาดเนี้ยมันจะได้กินจริงเหรอ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะว้าว
มีอะไรกันมีช้อนเลยมีช้อนเลยช้อนมาก
เอ้ยมีอะไรจะ
พี่คิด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 
พี่คิดโดดน้ำ
พี่คนต้องโดดน้
พี่คิดพี่คิด
เดี๋ยวเดี๋ยวปลามันก็เด้ง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวปลาตาย
สามรอบ
ทำรายการไหนไหนไหนดีใจอะไรกันไหนก่อนดีใจอะไร
พี่คิดบอกว่าถ้าตกปลาได้จะโดดน้ำสามรอบครับผม
อันนี้คือไม่ได้ดีใจที่ได้ปลา
ได้ใจให้โดดน้ำ
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ำปลาอะไรอ่ะ
นินแท้เลยอะพี่
เนี่ย
ปลานิลเหรอ
อืม
สุดยอดทำอะไรดีพี่ขวัญ
ตัวใหญ่อ่ะ
เอาอะไรดี
อะไรดีพี่ขวัญ
ต้มยำหรือเผา จับไปกดน้ำให้ตายก่อน
ว้ายว้าย
อุ้ยตัวใหญ่
จับมากดน้ำเลย
จับไปกดน้ำให้ตายก่อนจับไป
เอาใส่กระป๋อง จับกดน้ำให้ตายก่อนโอ้โหเรานี่มันโหดเหี้ยมเหลือเกินเก่งว่ะทริปนี้ก๊อฟทำได้
พี่คิดโดดน้ำสามคนครับผม
อย่างที่บอกค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญที่พิเศษสุดๆก็อย่างเอ่ออาจจะได้เห็นหลายๆคลิปแล้วแหละที่เราลงไปนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นกิจลักษณะขนาดนั้นวันนี้เราจะมาเชิญ เฮ้ยทำไมวะ อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปตัดไปเลยดีกว่ามาตรงนี้เลยค่ะนี่ เรายิ่งเรา
สวัสดีค่ะ
เรายิ่งใหญ่มากก็คือพี่กอฟกับพี่คิดนะคะพวกเราไป
สวัสดีค่ะ
Journey มานั่นเอง
วันนี้ได้เจอกันแบบจริงๆจังๆสักที
ทำไมอ่ะ ใช่ใช่แล้วว่าตอนนี้นะคะเราก็ต้องรีบทำเวลาเพราะเราจะไปเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำเดี๋ยวมืดซะก่อนเนาะ
มองไม่เห็นพี่คิดเลยครับตอนนี้มองไม่เห็นพี่คิดเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่มองไม่เห็น
ทำไมอ่ะ โอ้พี่คิดไม่ทันแล้วมั้ง
ครั้งที่แล้วน้องเอ๋ยออกกล้องไปแล้วเรียบร้อยเก่งมากอะน้องเอ๋ย
ใช่ ใช
เดี๋ยวทริปนี้พี่พี่พี่คิดอ่ะเฮียคิดเราอ่ะจะหลบกล้องทั้งทริป
่ ไม่ได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้
ไม่ได้แล้วพี่คิด
เพิ่ง
เมื่อกี้ตกปลาได้
เขาให้คำมั่นไปแล้วให้คำมั่นไปแล้ว
เอ อ ต้องต้องให้เห็นสามรอบนะไม่งั้นไม่ยอม
ใช่ใช่
ต้องถ่ายทุกรอบ
เป็นไอ้นี่ได้ไหมเวลาในในคลิปอะ
เตรียมต้องอะไรนะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง
แต่แต่กล้องไม่ถ่ายนะกล้องไม่จับเลยนะ
มึงตกดีใจ
ไปเถอะเราไปเล่นน้ำกันค่ะไป
มาลุยน้ำกันจ้า
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พร้อม
ไอ้
นี่นะครับตามคำมั่นสัญญาครับ
ไม่ได้รอใครเขาเล
เหลือสองรอบครับ
ย
เหลือสองรอบครับ
ทำไอ้นี่ได้ไหมทำแบบว่าเอฟเฟกต์ในวิดีโออะโดดปุ๊บโดดเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับ
กอกลับกอกลับกอกลับให้คุณก๊อฟ
เออกอกลับแล้วเด้งขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้
สามรอบห้ามท่าซ้ำกันครับ
อ๋อ
ใช่โดดแต่ละรอบท่าห้ามซ้ำกัน
จะได้ไม่เอามามาใช้ต้องห้ามท่าซ้ำกัน
เฮ้ยทำไมมันข้อแม่มันเยอะจังสงสารพี่คิดบ้างพี่เอ็ม
เพราะว่าเดี๋ยว
ตอนที่พูดอะไม่ตกลงกับเขาให้เรียบร้อยเห็นไหมโดนเขาเล่นแล้วเนี่ย
เราเดี๋ยวคนดูบอกเฮ้ยไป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 
อ่าไปรีหรือ
กอไป
อ๋
เปล่าเออ
กอมาหรือเปล่า
อ
ท่าต่อไปเธอต้องลงท่ายากแล้วนะ
รบกวนเฮียคิดช่วยขึ้นมาด้วยครับ ฮะรบกวนช่วยขึ้นมา
แล้วเมื่อไหร่จะลงกันไป เหงาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เขาเลิกเล่นกันแล้ว
เออ
เขาตัดสินใจเอ่ยไม่ลงแล้วเนาะ
ลงมาสิ
ไม่ลงแล้วครับ
ใช่ เออไม่เลิกแล้วไม่เล่นแล้ว ข้าวแล้ว
<laughs>
อุ้ยเราเป็ดไปทางทางอื่นไหมพี่
อยากให้ให้เฮียขึ้นบ่อยๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวหน้ามืดเพราะขึ้นไปขึ้นมาเลยขึ้นไปขึ้นมาเพราะมันขึ้นลำบากนะเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นง่ายนะเนี่ย
อืม
อันนี้เหรอ มันต้องปีนขึ้นมันใช้แรงอยู่นะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปเล่นน้ำกันแล้วค่ะ
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ เรามีอันนี้คือเป็น
โดดธรรมดาไม่ได้
ห่วงยางไว้แบบว่าคอยแบบไม่ให้เราจมนะครับไปไปเล่นน้ำกัน
อ่า อ่า
โอ้ยเฮียเอ้ย โอ้ยเฮียเอ้ย
เอ้า
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เพียงหน่อย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ไอ้เฮียไม่ทักตัวเลย
ทำไมทำกันอย่างนั้นล่ะลูก
ไปโอ้โห
อะ พี่คิดสองรอบแล้วพี่คิดสองรอบ
เออพี่คิดสองรอบแล้วนะพี่เอ็มเห็นเปล่าเมื่อกี้เห็นเปล่าเมื่อกี้เห็นเปล่า
มีคนสำลักมีคนสำลัก
เมื่อกี้เห็นไหมว่าพี่พี่คิดกระโดดไม่เห็นเอาใหม่งั้นเอาใหม่งั้นเอา
กูไม่เห็นกูตกฉีกกูตกฉีก
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเดินกระโดดรอบสองเอา
ใหม่
อ๋อ
เออ
ไว้
เจอรูป
มาไปเล่นน้ำกันค่ะทุกคน
อ่ะ
หนึ่งสอง
อุ้ยได้เหรอวะไม่ได้หรอก
ได้นะ
ยังไงก็เอาให้พ้นตรงนี้นะลูกเนี่ย
ไม่ได้หรอกไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยลองดูไม่เป็นไรหรอกลอง
ได้ได้ได้
หนึ่ง
เอ้ยสู้
หนึ่ง
สอง
ไม่เอาอย่าทำแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะ ทำได้
เอ้ยเออ
เอาเอา เอาลมลม
สุดยอดครับวันนี้โคตรสนุก
ตอนนี้เราก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ภารกิจ
อืม
สุดท้ายที่เราจะทำคืนนี้ก็คือกินข้าว
เป็นไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
ดีอ่ะ
รสชาติ
ได้ไหมฮะ
โทษโทษ
พี่เขาบอกว่าต้องมีทริปหน้าอีกแล้วนะ
ฮะ เฮ้ย
ใช่ ติด
แมตช์หน้าก็คือ
ติดส้มตำไว้
เอ่อที่อยากเจอคือกินส้มตำนะ
อ๋อ
อ่าด่วนส้มตำด่วนส้มตำ
เอ อ เพราะว่าวันนี้ก็คือเราขาดครกมานะคะ ก็เลยไม่ได้ตำส้มตำ
เออว่าเราไม่มีครกนี่หว่าเนาะ
ใช่ ไม่งั้นได้กินส้มตำแล้ว
อืม เสียดายมากอ่ะ
พี่ออกไปซื้อให้ปะล่ะ
ได้ดิ
พี่ออกไปซื้อให้ปะล่ะ
ไปไหนไปซื้ออะไรพี่
ได้ไหมอ่ะได้ไหม
ไปซื้อครกกันเหรอ
ไม่
ซื้อซื้อ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่เอ็ม
ไม่กูพูดเล่น
อยู่ที่แพพี่
เขาเพิ่งเจอว่ามีที่นี่ไง
อืม
ที่นี่เพิ่งมาเจอว่าที่นี่มีพี่ อะไรของเขามา ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปทาน
เสียดายมาก
กินข้าวกัน
ข้าวกัน เนาะ
กันได้เก่งไม่มีครกเราเห็นครกอยู่เลย พี่กีเขากำลังเตรียมกันไม่มีครกเลยค่ะ
หักมุมเออหักหักมุมมากเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนก็ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายในการเตรียมกับข้าวเช้านะคะ แต่ว่าเต็นท์เราเก็บเสร็จ <laughs> เต็นท์เราเก็บเสร็จแล้วเพราะว่ามันอากาศมันตอนเช้าคือมันร้อนเร็วมากค่ะทุกคนแล้วก็เราไม่มีที่อยู่แล้วว่าล่าสุดเราเพิ่งกาง
คิดแล้ว
tarp ไปนะคะ
เออพูดเหมือนกันเลยมึงพูดกันสองรอบเลยเมื่อกี้เออไม่เป็นไร
เหรอ เราก็เพิ่งแบบเฮ้ยทำไมไม่คิดได้ตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> แต่เมื่อวานน่ะคือเรามาถึงมันก็เย็นแล้ว
เออ
มันก็ได้แบบบรรยากาศแล้วเราก็เลยแบบว่าไม่ได้กางเต็นท์ไม่เออไม่ได้กาง
อืม อืม
tarp นะคะ
อืม
นี่ก็ พี่คิดกับพี่ก๊อฟก็กำลังเก็บเต็นท์กันอยู่
โอ้เพื่อนเหมือนกันพูดเหมือนกันเลย
จริงเหรอ เอยก็เลย <laughs> ส่วนเอยก็ เพิ่งฆาตกรรมปลาไปเมื่อกี้
<laughs> อ๋อเอ๋ยเป็นคนอ่าฝั่งเก็บปลาอืม่
ใช เพิ่งฆาตกรรมปลาไปเสร็จเรียบร้อย
อืม
ก็เดี๋ยว ทำกับข้าวกิน การเก็บของแล้วก็คงขึ้นแหละ เพราะว่าที่นี่เขามีกะอ่าเขาเรียกว่าอะไรจำกัดเวลาในการอ่าเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยค่ะ ก็คือเช็คอินอ่ะประมาณบ่ายโมงเช็คเอาท์ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงไม่เกินเที่ยงนะคะ เราก็ต้องเช็คเอาท์ออกแหละ ก็ ต้องรีบแหละ เดี๋ยวไปทำต่อนะ ไป
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับผม อ้าวคิดนานย่างไก่มันคิดนาน
อ๋อ
<laughs> จะคิดทำไมมึงย่างไก่อยู่
ย่างไก่ครับผม
ทำไมมันต้องคิด
ก้างใหญ่ก้างใหญ่
เออ นะครับ วันนี้มีอะไรกินบ้างตอนเช้ามีไก่ย่าง
ฮะเนี่ยไก่ย่างข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่ซื้อแต่เมื่อวานซืนเหรอ
ใช่
โอ้โห
เมื่อวานใช้คำว่าวานซืนเลยอะพี่
วานซืนเมื่อวานซืน โอ้โหเป็นไงบ้างที่นี่บรรยากาศโอเคไหม
โหแต่ก็ก็โอเคนะพี่แบบติดน้ำไงแต่มันก็แอบร้อนนิดนึงนะตอนเช้าพี่
อ๋อ แอบร้อนเออเออผมขอโทษผมถือกล้องไม่ค่อยดี ไม่ได้มองมองมอง
<laughs> มันแอบร้อนไปหน่อยนะพี่เอ็ม
ไม่ไม่แอบมันร้อนเลยแอบ
เออร้อนเลยแหละ
แอบตรงไหน
เมื่อเราไม่กาง tarp อ่ะเราต้องมากาง tarp นะเมื่อเช้า
มากลางเท้า ตอนเช้าโอ้โหมันร้อนมาก
<laughs> เออ
นี่ครับเอ่อช่องที่คิดนะครับกำลังอยู่ที่นี่
ครับง่ายมากเลยครับ
คือ
รถตีน
ขณะที่กำลังจะเก็บเต็นท์นะครับ ปัญหาคืออะไรเอ่ย
ปัญหาคือพี่เอมาแหละไปปล่อยทำไมก็ไม่รู้นู่น
ปล่อยยูนิคอร์นนะครับตอนนี้ลอยไปตรงนู้นแล้วครับ
อุ้ย ร้อน
ซึ่งเอ๋ยเนี่ยกำลังจะกำลังไปเก็บเลย
ไล่กดเตรียมลงมาไหน
เอ๋ยลงขับรถเรือดีๆเลย นี่นะครับ
ว้าย
เฮ้ยดีๆดีอันนี้คอนเทนต์ใช่ไหมนี่คอนเทนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่ เกม
อืม ว่า
ปล่อยอันนี้ให้หน่อยดิ
อ๋อเชือกออกเหรอ
เออ
ทำออกมาก็ดูออฟโรด
ไปไปดีๆเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูนั่งก่อน
อุ้ยร้อนเอ๋ยร้อนเอ๋ยร้อนร้อน
ร้อนดิ โอ้โหแล้วติดคอ
ไปไป
นิสัย
นี่ครับ
คอนเทนต์ได้เลยนะ เอ็มปล่อยหงไม่รู้แล้ว เ
เอ้า
หาเรื่องที่ผายเลยพี่เอ็มเนี่ย
คอนเทนต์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 
แล้วพายเป็นด้วยนะ พายเรืออย่างนี้ไม่ใช่พาย ง่ายนะ
อ๋อเมื่อก่อนขายอยู่ตลาด
ตลาดน้ำ
ลาดราชบุรีครับ ครับคุณผู้ชมครับ
มันก็สร้างคอนเทนต์มันเนี่ย
เปล่าผมปล่อยแล้วเมื่อกี้หันมาอีกทีมันมันลอยไป
กลางน้ำเขาอะ
เฮ้ยพายมาตรงๆสิ
เนี่ยฮะคอนเทนต์ฮะ มีคนปล่อยเจ้ายูนิคอร์นของเราไปแล้วนี่ดูน้องเอ๋ยโคตรเก่งเลยดูพายเรือดูดิ
เออพายเรือไปเก็บ
โอ้โห เอ็ม วี พี เลยเป็นทุกอย่าง
กลัวไม่กลัวไม่มีกิจกรรมเช้า
ต้องทำ
สร้างอย่าสร้างงานบ่อยนะเราอะ
น่ารักอะ
นี่งานดูกล้องด้วย
สุดท้ายสุดท้ายเรือก็ได้พาย
ได้ใช้จริง
แกล้งปล่อยเองหรือเปล่าแกล้งปล่อยเองหรือเปล่า <laughs> อยากพายเรือหรือเปล่า
โลกเลยนะเมื่อกี้
ลอยน้ำเป้าบนลงคืน
มาเดี๋ยวพาไปดูรอบๆ ลานกางเต็นท์ที่ แคมป์โก้ หน้าแคมป์โก้ก็จะมี
ไปแล้วแหมพอ
เฮ้ยพี่เอ็ม ซับ ซับบอร์ดก็ไม่ยากนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่คนละอันกัน
ฮะ
เหลือเกิน สนุกเขาแหละค่ะงานนี้
คือป่ะ มาพาย ซัพบอร์ดป่ะ
ก็เหมือนนะ
เอาแล้วนะ
เออ ถ่ายรูปครอบครัว
อ่ะจูมือจูมือ
จุงมือจุงมืออะไร
จูมือจูมือ ฮะ
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งขอรูปรูปเป็นธรรมดารูปนั่งนั่งแบบนั่งเหมือนว่า
รูปไม่ธรรมดา
นั่งเหมือนถ่ายรูปของอาจิกง
อาเจกงทำยังไงอ่ะ
นั่งแบบนั้นที่นี่
เอาเลยเอาลองสิอาเจกง
แค่นี้นะ
เออทำตัวตรงๆทำอะไร
เนี่ย
ห้ามยิ้มใช่ป่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ห้ามยิ้มครับ
ห้ามยิ้ม
ในส่วนของแพนะคะ เราก็จะลงมาแล้วมันก็จะเป็นแพลานกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้เกตเต็นท์น่ะถ้ากางแบบได้มากสุดก็น่าจะประมาณหก เจ็ด แปด เก้าหลังอะไรประมาณนี้แต่เป็นหลังเล็กๆนะคะทุกคนเพราะว่าแพเนี้ยมันจะรองรับคนได้ประมาณสิบหกคน ถ้าสิบหกคนหารสองอ่ะแบบเต็นท์หนึ่งอยู่กันสองคนอะไรเงี้ยก็จะประมาณแปดหลังปะปะพีเอ็ม ใช่แหละเออประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถตกปลาได้มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วยนะคะ เครื่องเล่นก็จะเป็นแบบเป็นแผ่นโฟมแบบเนี้ยวิ่งวิ่งแล้วก็จะมีมีตะแกรงด้วยทุกคนมาดูตะแกรงข้างหน้ากัน ก็จะมีแบบตะแกรงไปนั่งเล่นแบบนี้มีเรือให้พายด้วยนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันในคลิปเลยค่ะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเราก็ได้เล่นได้แบบจัดให้ทุกคนดูนะคะ ตอนแรกเรือกะว่าจะไม่ได้พาย ก็เกิดเหตุให้เราพายจนได้นะคะ ก็ประมาณนี้เอ่อแพใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือเก้าร้อยเออประมาณนี้ทุกคนก็แล้วก็จะมีแพเล็กด้วยนะคะ แพเล็กก็จะรองรับได้ประมาณกี่ท่านอะเอ่ยไม่แน่ใจก็คือถ้าใครอยากรู้นะคะ สามารถที่จะติดตามที่เพจเขาได้เลยนะคะ ทุกคนก็ทักสามารถทักไปสอบถามได้ เพราะว่าแพอาจจะมีความแบบว่าเต็มหรือยังไง เพราะมันมีแค่สองแพแค่นั้นเองนะคะ โอเค ก็โดยรวมถือว่าโอเคก็ยังไงเอ่ยก็ฝากไว้แล้วกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำหรับลานกางเต็นท์ที่แบบแปลกใหม่แล้วก็เป็นเป็นแบบครั้งแรกเหมือนกันที่เรามากางเต็นท์แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าได้ feel ได้บรรยากาศดีมาก แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ก็มีลมพัดมาอยู่ก็คือถือว่าก็นอนสบายนะคะ ส่วนของช่วงกลางวันนะคะ มันก็อาจจะแบบมีความแดดร้อนนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครมาช่วงกลางวันก็คือตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปก็คือเขาสามารถ check out ได้แล้ว เออเช็คอินได้แล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าได้ก็ต้องมี tarp ถ้ามี tarp อะมันจะอยู่ได้ทั้งวันค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นข้อแนะนำจากเราแล้วกัน คลิปนี้ถือว่าสนุกมากได้เจอพี่คิดแล้วก็พี่กอฟแบบจริง ๆ จังๆนะคะ ได้แบบว่าเออมาคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันถึงว่าแบบอาจจะไม่ค่อยได้มีแบบถ่ายคลิปกับพี่คิดกับพี่กอฟสักเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เกรงใจด้วยแล้วก็แบบว่าเออแบบ กำลังสนุกกับการเพลิดเพลินในการคุยได้เจอกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบคลิปอาจจะแบบหายหายช่วงไปบ้างนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่คิดแล้วก็พี่กอบด้วยนะคะ จากช่องไป Journey มาเออพวกเราไป Journey มานะคะ ก็ ข้างหน้าเราอาจจะได้ไปที่ไหนหรือยังไง
คือติดใจเลยพี่สองคนน่ารักมาก
ใช่ก็อาจจะมีการนัดไปคุยไปเจอกันอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะ มีโอกาสแหละ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ก็ต้องรอให้พี่คิดกับพี่คอปติดต่อมาอีกที เพราะว่าเออพี่เขาก็คิวงานยาวมากเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันค่ะทุกคนก็ใครชอบนะคะ เอ๋ยก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน แล้วก็
ให้ทั้งให้ช่องพี่คิดด้วยนะ พี่ก๊อฟด้วยนะ
ใช่ ใช่เพราะว่าโอ้ยช่องเขาคุณภาพจริงๆทุกคนแล้ว อยากจะบอกว่าการทำงานไม่ใช่การถ่ายคลิป ใครมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายมันไม่ได้ง่ายเลยทุกคน ทุกอย่างมันมี story มีเรื่องราวหมดเลย
เราได้ความรู้เยอะมาก
ไม่ใช่แบบว่าเออไม่ใช่แบบว่าเราจะมาถ่ายแก๊ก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 แล้วคือจบมันไม่มันไม่ใช่คือเบื้องหลังมันเยอะกว่านั้นค่ะทุกคนก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานทั้งช่องพี่คิด
ได้ความรู้
แล้วก็ช่องเราด้วยเออแต่ Campsite ไม่ต้องนะคะ Campsite เขาคือตัดออกจากระบบไปแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ามีอะไรพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เจอกันค่ะ